จดหมายเหตุกรุงศรี วันนี้เราเดินทางมาถึงอำเภอบ่อไร่ จังหวัดตราด ซึ่งเคยเป็นแหล่งแร่พลอยแดง หรือรู้จักกันในชื่อทับทิมสยามครับ แม้ปัจจุบันพลอยแดงจะหายากแล้ว แต่ที่ชุมชนบ้านคลองขวาง และบ้านช้างทูนก็ยังคงสืบทอดวิธีการร่อนพลอย ในธารน้ำของชุมชนไว้ และจัดเป็นหนึ่งในกิจกรรมสนุกๆของการท่องเที่ยววิถีนิเวศ ซึ่งไม่แน่นะครับว่านักท่องเที่ยวผู้มาเยือนอาจโชคดีจากการร่อนพลอยก็เป็นได้ ไปร่อนพลอยกันแล้ว ก็ไปเดินเที่ยวป่าชุมชน ที่อุดมด้วยสมุนไพรหายากกัน ก่อนนั่งพักทำสปาสุ่มไก่ สปาสมุนไพรแบบพื้นบ้าน ตบท้ายด้วยการลิ้มรสอาหารพื้นบ้านชาวชอง ทั้งหมดคือวิถีชุมชนของชาวอำเภอบ่อไร่ ในตอนหน้าเดินทางต่อไปไหว้พระที่วัดทับทิมสยามกันครับ กรุงศรีร่วมสืบสานความเป็นไทย